คลิปนี้มาคาร์ดิโอสนุกๆด้วยกันนะคะ 15 นาที เบิร์นไขมันกระชับกันแบบทุกส่วนค่ะ ก่อนจะเริ่ม warm up กันหน่อยนะคะ มาหมุนไหล่1 2 3 4 และ 5 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 และ 5 หมุนคอหน่อยค่ะ 1 2 อีกวงนะคะ 3 ฝั่งนี้ค่ะไป 1 2 และ 3 หมุนเอวหน่อยค่ะ 1 2 และ 3 ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 และ 3 เปิดขาและสะโพกเลย สลับเลยค่ะ ซ้ายขวา ซ้ายขวาไม่ต้องรีบนะคะ ส่งตัวให้ดีนะ ก็คาร์ดิโอกับกิ๊กเป็นแบบท่ายืนทั้งหมด ไม่มีท่ากระโดดเป็นมิตรกับคนที่น้ำหนักเยอะเหมือนเช่นเคยนะคะ มาข้อเท้านิดนึง ฝั่งนี้หน่อยเดี๋ยวเริ่มละ ไปค่ะท่าแรกทำแขนรูปตัววีแบบนี้ 1 2 แบบนี้แล้วก็ลงมา 3 4 5 6 7 และ 8 ใช่แล้ว แค่นี้เลย 4 step นะคะ ก้าวไปข้างหน้า 1 2 แล้วก็ 3 4 แค่นี้เลย พร้อมทั้งทำแขนเป็นรูปตัว V ด้วย กระชับแขนขาหน้าท้องเราเกร็งไว้ด้วยนะคะ เยี่ยมมาก ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วยน่ารัก <laughs> ไปค่ะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ไป 5 ต่อไปนะคะ เอามือแตะที่ข้อเท้ามือชูแบบนี้เลย ชูสองข้างสุดแล้วก็มือแตะ ที่ข้อเท้าสลับซ้ายขวาซ้ายขวาค่ะ ได้ทุกส่วน เตรียมตัว ไปเลย แตะข้อเท้าค่ะ ปึ๊บ เร็วเท่าที่ไหวนะคะ เร็วเท่าที่ไหวเนอะ ไม่ได้จังหวะเดียวกันไม่เป็นไรเลย ไม่ต้องกดดันค่ะ สบายสบาย ไป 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 แตะไปค่ะ แตะไป เกร็งหน้าท้องด้วย ช่วงนี้มีคอมเมนต์มาเยอะเลยว่าออกกำลังกายด้วยกันแล้ว น้ำหนักลดนะคะ สัดส่วนลงดีใจกับพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณด้วยทุกๆคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็มีกำลังใจ <laughs> ไป พักนิดนึงนะคะ ต่อไป มาเอามือจับเอวหน่อย แล้วก็ กางขาออกมาแบบนี้ ความทางชู แล้วก็ไปอีก step หนึ่งข้างนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ กางแล้วก็ชูเสร็จปุ๊บ สองกางแล้วก็ชูไปข้างหน้า ข้างๆนะ ใช่ เร็วขึ้นมานิดนึง ไป ไม่งงเนาะ งงไหม แขนขาสัมพันธ์กันดีไหมคะ <laughs> รอบแรกจะงง รอบสองนี่ดีขึ้นละเนาะ ไปค่ะ มาฝั่งนี้บ้าง ไป ขึ้น ไปข้าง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 เยี่ยมเลย ได้ทุกส่วนค่ะ เก่งหน้าท้องด้วยนะจ๊ะ <laughs> น่ารักมากค่ะ ไป ไป ขึ้น ข้าง ไป ขึ้น และไปข้าง มาพักหน่อยนะคะ ต่อไป step back นะคะ แล้วก็ต่อ punch ไปข้างหน้าเลย แค่นี้ ใช่แล้ว ใช่แล้ว เตรียมตัวค่ะ ไป ปล่อยไปข้างหน้า แล้วก็ขาก้าวไปข้างหลังนะคะ อ่านคอมเมนต์นะคะ น่าสนใจเยอะเลย มีคอมเมนต์หนึ่งก็เล่าให้กิ๊กฟังค่ะว่า ไปตรวจสุขภาพ คุณหมอชมว่าไขมันลงเร็วนะเนี่ย ทำว่าไปทำอะไรมา พี่เขาก็บอกว่าออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายกับกิ๊กในคลิปนี่แหละ หมอเขาก็ชื่นชมนะคะ ดีมาก ทำต่อไป <laughs> ทำต่อไปนะคะ น่ารักจังเลย ออกกำลังกายเป็นยาดีเลยเนอะ ไปค่ะ ต่อไปนะคะ เอามือแตะที่เข่าสลับแบบนี้ มือขวาแตะเข่าซ้าย มือซ้ายแตะเข่าขวาสลับไปเลย สลับเลย แขนก็อยู่ประมาณนี้ค่ะไหล่ มาค่ะ จะได้กระชับทั้งแขนขาก้นนะ ท่านี้ก็ได้บริหารในส่วนของหน้าท้องในแบบท่ายืนด้วยนะคะ ไปค่ะ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาเร็วเท่าที่ไหวค่ะ ย้ำก่อน เดี๋ยวแบบหลายคนอุ้ยทำตามไม่ทันพี่กิ๊ก หนูเหนื่อย ค่อยๆทำก็ได้ลูกเนาะ ค่อยๆทำ ช้าๆก่อนก็ได้ พี่ๆที่สวสูงวัยก็ค่อยๆทำนะคะ เร็วไหวแค่ไหนแค่นั้นเลยนะ ไปค่ะ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาค่ะ เยี่ยมเลย ต่อไปนะคะ ทีนี้เราเตะไปข้างหน้าพร้อมทั้งเอาแขนผลักแบบนี้ปุ๊บ เราทำท่าผลักแบบนี้เนี่ย ดึงไปข้างหลังก่อนแล้วผลักไปข้างหน้า กระชับปีกหลังด้วยนะ เตรียมตัว มาค่ะ ดึงแบบนี้นะ แล้วก็ผลักพร้อมทั้งยกขาเตะขึ้นไปข้างหน้าค่ะ เตะไม่ต้องแบบกระชากเหวี่ยงขาเนาะ ไม่ต้องเหวี่ยงขาแรง แค่ยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ท่านี้อย่างที่บอก ได้กระชับหลังด้วย กระชับขาด้วยนะคะ กระชับบริเวณหน้าท้องล่างด้วยนะ หลายส่วนเลยเนาะ <laughs> ออกทีนึงที่แบบ สุดๆ เอาให้คุ้มเลย 15 นาทีอันมีค่านะคะ น่ารักมากเลยที่แบ่งเวลามาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ไป ไป ไปเก่งหน้าท้องนิดเดียว พักหน่อยนะคะต่อไป mini squat ค่ะ squat ลงมาให้กิ๊กนิดเดียวนะคะเอามือจับเอวแล้วก็ เบาตัวขึ้นมาเด้งตัวขึ้นมานิดนึง เป็นหมูเด้งหมูเด้งขึ้นมานิดนึง <laughs> เตรียมตัว มาค่ะ ไปค่ะ ควานิดเดียวลงมานิดเดียวค่ะแล้วก็ปลายเท้าปักพื้นแต่ บ้านใครพื้นลื่นลืมนะ ปูเสื่อโยคะนะคะ เอาที่แบบกันลื่นนะ ไปค่ะ ซื้อครั้งหนึ่งที่ใช้คุ้มเลย ใช้เป็น10 ปีก็ไม่พังนะ <laughs> นอกจากสีเขาซีดแล้วเราอยากเปลี่ยนใหม่แค่นั้นเองนะคะ อุปกรณ์ออกกำลังกายแต่ละอย่างเขาออกแบบมาทนทานอยู่แล้วดีมากเลยเนาะแม้กระทั่งเสื่อโยคะนี่แหละ ทนทานกีก็ใช้มาแบบโอ้ยเกินคุ้มค่ะ <laughs> เกินคุ้มเลยจริงๆ พักหน่อยนะคะต่อไป ทำแขนเป็นรูปตัว L พร้อมทางยกขาไปด้านข้างสลับซ้ายขวาทรงตัวให้ดีค่ะท่านี้ไม่ต้องเร็วมากนะคะ ฝั่งนี้ก่อน ย้ำอีกครั้งท่านี้ไม่ต้องเร็วมากทรงตัวให้ดีนะคะ ใช่แล้ว ได้ทุกส่วนนะ ท่านี้ได้เอวข้างด้วยค่ะ กระชับเอวข้างด้วย วุ๊บ เป็นไงคะวันนี้ ท่าไม่ยากจนเกินไปเนาะ หวังว่าทุกคนคงทำได้นะคะ ไป ไป ยังไงออกกำลังกายจบแล้วแวะมาคอมเมนต์พูดคุยกับกิ๊กได้เหมือนเช่นเคยนะคะ ชอบอ่าน ชอบตอบด้วย แต่อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะ มาค่ะ มาเซต2มาเป็นตัววีเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7และ8ประมาณนี้เหนื่อยไหม หายใจเข้าออกลึกๆนะคะช่วงพักนะ ไป1 2 3 4 5 6 7และ8เยี่ยม ต่อเนื่องเลย ทุกส่วนเลยนะคะ ไป ไป ขึ้นไป ขึ้นไปยิ้มหน่อยเก่งหน้าท้องด้วยนะคะ ไป เยี่ยม น้องๆเดี๋ยวนี้เนี่ยก็มา ออกกำลังกายด้วยกันเยอะเลย สังเกตจากคอมเมนต์เดี๋ยวนี้ก็มี น้องๆเยอะเลยนะคะ เก่งมากค่ะ เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่แบบเนาะอายุยังน้อยๆเนี่ยดีมากเลยนะคะ แต่อายุเยอะก็ไม่มีคำว่าสายเกินไปอยู่แล้วในการดูแลตัวเองนะคะดีกว่าไม่ดูแลเลยนะเริ่มวันนี้ดีกว่าไม่เริ่มนะคะ ต่อไปค่ะมามือชูสุดแล้วก็แตะข้อเท้าค่ะ เตรียมตัว มาค่ะมือแตะข้อเท้าสลับซ้ายขวาเลย ได้ทุกส่วนเลย ไป สลับไปค่ะ ไป ไปหายใจเข้าออกได้เลยนะบางคนเหนื่อยก็อาจจะหายใจสั้นหน่อยนะคะช่วงพักก็พยายามหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ จะได้ไม่เหนื่อยมากเนาะไป ไป เซตสองเหงื่อเริ่มซึมแล้วนะว่าไป <laughs> ดูง่ายๆชิวๆเหงื่อซึมนะจ๊ะใช้ได้เลย มาค่ะแตะข้อเท้าไป นิดเดียว พักนะคะ ต่อไป มือชูสุดและมือไปข้างแบบเหมือนเดิม ไป เหมือนเต้นเนาะ ไป เหมือนเต้นเลย <laughs> คล้ายๆเหมือนเต้นเลย ไปค่ะ ทีละข้างก่อน ข้างละประมาณ20วินาทีค่ะ เก่งหน้าท้องให้กิ๊กไว้ด้วยนะ ได้ทุกส่วนดีมากค่ะสนุกด้วย เร็วเท่าที่ไหวค่ะ เหมือนเดิมเร็วเท่าที่ไหวนะคะ ไปฝั่งนี้ ไป มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังว่าปกติหนูออกกำลังกายไม่ค่อยจบคลิปเลยค่ะแต่ว่ามาเจอคลิปที่บอกว่าออกเท่าที่ไหว เร็วเท่าที่ไหวหนูก็ทำได้ไม่กดดันแล้วก็ทำได้จบด้วยโอ้เก่งมากเลยนะลูกนะ พักหน่อยนะคะ ต่อไป step back แล้วก็ต่อยไปข้างหน้า นี่แค่นี้ใช่ ใช่ นี่แหละไม่ต้องกดดันค่ะทำเท่าที่ไหวเราจะทำได้เรื่อยๆแล้วก็รู้สึกไม่ท้อเนาะ ไป บางทีแบบใครเพิ่งออกกำลังกายครั้งแรกที่เข้าใจบางทีกดดันตัวเองไง วิอยากทำได้แบบที่ในคลิปที่เขาสอนเนี้ยแต่บางท่ามันอาจจะดูแบบ ยากไปหน่อยค่ะก็เลยทำให้หลายๆคนแบบบางทีถอดใจกับการออกกำลังกายไปนะคะ กิ้งมองว่า สำคัญเลยเลือกรูปแบบการออกกำลังกายที่เหมาะกับเราก่อนเนาะ เราแบบลองดูก่อนคลิปออกกำลังกายเดี๋ยวนี้เยอะแยะมากมายอยู่แล้ว ลองดูค่ะ ว่าแบบไหนที่มันแบบมันเหมาะกับเรา มันใช่สำหรับเรานะคะ <laughs> เยี่ยมมากต่อไปนะคะเอามือแตะเข่าสลับค่ะ แบบนี้ ใช่ มือขวาแตะเข่าซ้ายมือซ้ายแตะเข่าขวาเหมือนเดิมนะ เตรียมตัวค่ะ ไป แขนก็อยู่ประมาณนี้นะ ประมาณไหล่นะคะ ประมาณนี้ใช่ ดึงเข่าขึ้นมา ได้กระชับหน้าท้องด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนคาร์ดิโอด้วยณจุดนี้เหงื่อฉ่ำแล้ว <laughs> เหงื่อฉ่ำเลย เหงื่อฉ่ำเลย <laughs> ไปค่ะ ดึงขึ้นมาดึงเข่าขึ้นมาค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ สู้ๆนะคะสู้ๆนะดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา เก่งมากดึงขึ้นมาค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เยี่ยมมาพักหน่อยนะคะต่อไป พุชนะเหมือนเดิมดึงไปข้างหลังก่อนแล้วผลักไปข้างหน้าพร้อมทั้งยกขาขึ้นมาเตะขึ้นไป แบบนี้ ท่านี้ก็ไม่ต้องเร็วมากค่ะ ไป ทรงตัวให้ดีนะคะ ใช่แล้วผลักปล่อยพลังไปฟิว ฟิว ปล่อยพลังไป ปล่อยพลังไป เยี่ยมเลยเก่งหน้าท้องด้วยค่ะ บริหารทั้ง ปีกหลังเนาะ ขาด้วยแล้วก็หน้าท้องล่างด้วยค่ะไป ไป ผลักไป ยกขาขึ้นมา เยี่ยมไม่ต้องแบบเตะกระชากเนาะไป ปึ๊บมีคุณพี่คอมเมนต์มาบอกว่าพี่เจ็บเข่าก็ออกตามได้ค่ะโอ้เก่งมากเลยนะคะยังไงก็ค่อยๆทำไปนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บอีกที่เยี่ยมพักหน่อยนะคะต่อไปมา mini squat ค่ะนิดเดียว squat ลงมานิดเดียว ใช่แล้วแล้วก็สลับเบ้าขึ้นไปซ้ายขวานะคะเหงื่อลงมาหูแล้วนะ เตรียมตัว ไปค่ะ เหงื่อลงมาหูเลย สะใจสะใจ เหงื่อไม่ใช่แค่ออกหูเท่านั้น นะตอนนี้ก็ฉ่ำไปทั้งหัวแล้วค่ะ แค่15 นาทีนี่โอ้ได้เรื่องอยู่นะ ได้เรื่องเลยค่ะ คอมเมนต์ที่กิ๊กมักจะพบเจอประจำก็คือ มาออกกับช่องนี้เนี่ย จากปกติเหงื่อไม่ค่อยออกหรอกเวลาออกกำลังกายเนี่ย มาออกกับช่องนี้ เหงื่อฉ่ำมาก <laughs> ขอบคุณนะคะ ไปค่ะเหงื่อฉ่ำแล้วสดชื่นเนาะ ปึ๊บ ได้ขับของเสียออกด้วย ผิวก็จะสดใสนะสังเกตคนออกกำลังกายผิวจะดีนะผิวจะสดใสนะจากธรรมชาติเลยจากข้างในสู่ข้างนอกนะคะมา ทีนี้ยกแขนแล้วก็แบบนี้ค่ะ เป็นรูปตัว L สลับซ้ายขวา ทรงตัวให้ดีเกร็งหน้าท้องไว้ไม่ต้องรีบนะคะ ปึ๊บไป สลับไปซ้ายขวาค่ะ สลับไปซ้ายขวา เยี่ยมไปค่ะ ยกไป ไม่ต้องรีบเกร็งหน้าท้องไว้ด้วย ยิ้มหน่อยนะคะ ท่านี้เดี๋ยวก็ได้ยืดกล้ามเนื้อแล้วนะนิดเดียวค่ะนิดเดียวไป ไป ยกไป ยกไปค่ะ ยกไป ยิ้มหน่อย ไปค่ะ ไป มาครบแล้ว มายืดกล้ามเนื้อกันนะคะ มายืดกล้ามเนื้อกันนะคะ แขนไหล่ก่อนเลยนะ ปุ๊บ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะกิ๊กนับ1 ถึง 5ค่ะ 1 2 3 4และ 5มาฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 4และ 5ยืดคอกันหน่อยค่ะ เอามือจับหูฝั่งนี้แล้วผลักมาฝั่งนี้เบาๆค่ะ 1 2 3 4และ 5ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 4และ 5ยืดคอกันหน่อยนะคะ เอามือประสานไว้ท้ายทอยเลย มาก้มมาเอาคางชิดเลย 1 2 3 4และ 5ทีนี้ต้องแหงนขึ้นไปค่ะ 1 2 3 4และ 5ยืดเอวข้างกันหน่อย 1 2 3 4และ 5ฝั่งนี้บ้างค่ะ 1 2 3 4และ 5ยืดหลังกันบ้าง ทำท่าถอดเสื้อนะคะ 5 ครั้งค่ะ ไป 1 2 3 4อีกครั้งหนึ่งและ 5มายืดขากันหน่อยนะคะ เอามือปักไปที่พื้นเลยข้างหนึ่งดึงมือชูขึ้นไปค่ะ เยี่ยม อีกนับ1 ถึง 8ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7และ 8ค่อยๆขึ้นมา ฝั่งนี้ต่อนะคะ เดี๋ยวครบแล้วค่ะ 1 2 3 4 5 6 7และ 8เรียบร้อย ปรบมือให้ตั้งไหนแล้ว เย้ เก่งมากค่ะ